สวัสดีครับ เครื่องตัดหญ้า มากีต้าครับ อาร์ บี ซี สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นท่อลอดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้นะครับทำการเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่อย่างดีเลยฮะของมาเทน ตัวคอยไฟเป็นอิเคดะแท้นะครับ คาบูเป็นมิคุนิ นะฮะ มิคุนิคอร์ปอเรชั่นนะครับ ตัวก้านแท้นะครับ ชุดแฮนด์ บังหญ้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ หัวแท้นะครับ เดี๋ยวจะทำการ test เครื่อง นะครับ วิธีการใช้งานก็เหมือนเครื่องสี่ไอ้สองจังหวะทั่วไปนะครับ ผสม auto lube เปิดสวิตช์เปิดน้ำมันดึงโช้คสตาร์ทได้เลยครับอ่ะลองดู เปิดสวิตช์ เปิดน้ำมัน ดึงโช้คสตาร์ทเลยครับ ติดแล้วเอาโช้คคืนในตำแหน่งเดิมนะครับ ตัวนี้ยังแจ่มเลยนะครับ ตัวแท้มือสองนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะ เดินเบา เงียบๆเลยครับ ใช้งานยาวๆเลยครับตัวนี้ เอาลองเร่งดู ตัวนี้จะแถมสายสะพายและใบมีดให้นะครับ พร้อมใช้งานอุปกรณ์ครบชุด สนใจติดต่อได้เลยนะ ตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ